สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเบิ่งหิมะกันอีกเด้อ เห็นบ่ อันนี้เป็นเวลาบ่าย บ่ายกว่าๆ ข่อยมาซื้อของในห้างใหญ่ พอดีอยากบอกว่ามากับย่า ย่าพา อ้วน I go wait there, okay? มากับย่าต้องเลือกเอาเลย อยากได้หยังเลือกเอา ลูกไผบ่มีงานเฮ็ด ย่าต้องเข้าใจ ย่าก็เลยให้เงิน เอาพี่น้องเอ้ย ไปซื้อกับข้าวนำข่อย เป็นห้างใหญ่พี่น้อง ห้างใหญ่ ห้างนี่แหละ ที่ข่อยมาซื้อกุ้ง ซื้อปลาหมึก ซื้อหอยแมลงภู่ มันสิถูกกว่าร้านอาหารไทย มันสิถูกกว่าร้านขายของไทยนะ ก่อนข่อยสิออกมาจากบ้านแดดก็ยังสว่างอยู่ ผมข่อยฟู คือจั่งไฟฟ้าสถิตนะพี่น้อง บางทียามข่อยเสียบหูฟังนี่ช็อตจิ๊ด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 อยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันข้างในเด้อ